เกรง ข้าอยากรู้ว่าเจ้าจะหลบธนูของข้าได้สักกี่ดอกเชียว อ่ะมาแล้ว เกรง องค์ชายกังอย่าบอกแวกกันนะประลองสิ เอ๊ะหวงชู ระวัง ฟุบฟุบอะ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  อาลาปากา อา อาลาบากา อาลาบากา เกรง ฟุบ ไม่เลวเลยนี่หลบได้ตั้งหลายครั้ง แต่เจ้าอย่าลืมว่าข้าฆ่าศัตรูมามากมายในสนามรบเจ้ามันก็แค่เด็กๆไม่มีทางรอดจากเนื้อมือข้าไปได้หรอก ต้นอีกเดียวเดียวเท่านั้นทหารใกล้มาถึงแล้ว ปัง หยุดนะ เอ๊ะ พวกเจ้าคิดว่าวังข้าเป็นสนามรบเหรอหรือว่าพวกเจ้าเห็นว่าข้าตาบอด ใครที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับข้าจะต้องตาย ท่านแม่ทัพข้ายังไม่ตายหยุดแค่นี้เถอะ ไม่มีใครรอดจากดาบของข้าได้ไม่มีข้อยกเว้น ฟิวจึก <coughs> ทหารยามของวัง ฟุบ ท่านแม่ทัพทำผิดกฎ โดยทำร้ายองค์ชายตนหน้าประจักษ์พรรดิเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายและเป็นการกระทำที่โอหัง ข้าก็ประกาศถอดถอนตำแหน่งแม่ทัพของเจ้า ยึดกองกำลังทหารคืนมาและจงนำตัวสองพ่อลูกนี้ไปที่คุกใต้ดิน ส่วนเจ้าองค์รัชทายาทเจ้าแอกกฎเลี้ยงร่วมมือกับเขาด้วย ข้าจะลงโทษไม่เจ้าออกจากวังเป็นเวลา3 เดือน ท่านพ่อ เสด็จพ่อ หุบปาก ฝ่าบาทข้าวกระหม่อมเป็นแม่ทัพทหารม้าเหล็กคุณูปกรณ์มากมายวันนี้พระองค์คิดจะปลดกระหม่อมลงจากตำแหน่งกระหม่อมยากที่จะยินยอมพะยะค่ะ ท่านแม่ทัพชราภาพมากแล้วแต่ยังกุมอำนาจทางการทหารไม่ยอมมอบขุนนางตั้งปวงต่างตำหนิอยู่ทุกวันบัดนี้ทำตามประสงค์ข้าเสียเถอะ <laughs> ฝ่าบาทต้องคิดว่าเพียงอาศัยทหารองครักษ์ก็สามารถกำจัดกระหม่อมได้งั้นหรือพะยะค่ะ ใช่เพียงพอแล้ว ฝ่าบาทคงไม่ตรงได้เดียงสาคิดว่าก่อนกระหม่อมเข้าวังมาคุมเชิงกับพระองค์หรอกนะพะเยะค่ะ เจ้าหมายความว่าอย่างไง กระหม่อมหมายความว่า ท่านแม่ทัพหมายถึงสายลับที่แฝงตัวอยู่งั้นเหรอ ท่านแม่ทัพหมายถึงสายลับที่แฝงตัวอยู่งั้นเหรอ เกรงว่าจะทำให้ท่านแม่ทัพผิดหวังเสียแล้ว พวกเขาถูกข้าควบคุมตัวไว้หมดแล้วท่านแม่ทัพยอมให้จับเสียดีๆเถอะ ว่าไงนะ ตึกตึกตึก ฝ่าบาทตอนที่องค์ชายเตรียมออกจากวังพบว่าเป็นกลลวงดังนั้นเลยสั่งให้กระหม่อมสืบความ พบว่ามีทหารลับแอบแฝงตัวในวังจริงๆพะยะค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการแหวกย่ายงูตื่นเหตุนี้จึงไม่ได้กราบทูลฝ่าบาทเสียก่อนขอพระองค์ทรงเอาไปด้วยพะยะค่ะ เจ้าบอกว่าเพียงแค่ผู้หญิงคนนั้นตายเหตุใดจึงมีทหารลับล้อมห้องตรงอักษรล่ะ เอ๊ะ ข้าก็ไม่รู้ท่านพ่อไม่เคยบอกข้ามาก่อน เจ้ายังมีอะไรจะพูดอีกล่ะ <laughs> ชั่วชีวิตนี้กระหม่อมต่อสู้ถึกกลางสนามรบก็เพียงเพื่อหลบหลีกการนอบน้อมเคารพเท่านั้นเอง แต่ฝ่าบาทกลับไม่รักษาบั้นปลายชีวิตกระหม่อมเหยียดหยามถึงขั้นนี้ กระหม่อมไม่ยอม คือ ระวัง รีบหนี แต่ว่าลาปากาล่ะ ฟุบ แต่ไม่อยากทำร้ายองค์ชายแล้วก็รีบหนีไปซะองค์หญิง ตึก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  จักรพรรดิเต่าข้าจะบอกความจริงกับท่านนะ แต่แรกข้าวางแผนแล้วว่าข้าจะเข้าวังแล้วไม่กลับไปมือเปล่าคิดจะจับข้าไว้ที่นี่ไม่มีทางหรอก เจ้าคิดจะสั่งงานองค์ประมุขเหรอ เหตุไฉนจะไม่กล้าล่ะ ครูมเกล็ก ทรราชไร้ความปรีชางั้นก็ต้องสังหารผู้มาแทน ฟุบ วันนี้มาตัดสินกับข้าจบๆเถอะท่านแม่ทัพ ที่นี่ปลอดภัยมากจนรอข้าที่นี่นะข้าจะไปตามหมอหลวง องค์ชายคังคงไม่เกิดเรื่องอะไรนะ ท่านต้องเชื่อใจในตัวองค์ชาย ลาปาก้าเจ้าเป็นยังไงบ้าง นี่แกตายแล้วเหรอทำไมยังเห็นเจ้าอยู่หรือเจ้าก็ตายแล้วเหมือนกัน เปล่าเจ้ายังไม่ตายข้าก็ยังไม่ตายเหมือนกันพวกเราไม่มีใครตายทั้งนั้น เหตุใดเจ้าถึงมาขวางลูกธนูแทนข้าเจ้าร้ายขนาดนี้ยายจึงทำเช่นนี้ ฮะ อะไรที่เรียกว่าร้ายเหรอ เจ้าเจ็บหนักมากคงไม่ตายหรอกนะ อยู่ร้องหน้าเจ้าร้องแล้วไม่สวย ตอนนี้เจ้าเป็นท่านหญิงแล้วนะ ผู้คนไม่น้อยล้วนต่างอิจฉาเลยล่ะ ฉันไม่อยากเป็นท่านหญิงอะไรทั้งนั้น ข้าเพียงแค่ไม่อยากให้เจ้าตาย ข้าคิดถึงบ้าน ข้าขอโทษนะ ข้าโกหกเจ้า ที่จริงข้าไม่ใช่วิญญาณหนังสืออะไรนะ ยิ่งไม่ใช่เทวดา ฉันก็เป็นแค่จิตหล่อหนิง ที่โดนปลักปล้ำและหลงเหลืออยู่ในหนังสือเท่านั้นเอง เจ้าพูดอะไร ที่จริงข้าเห็นแก่ตัว เจตนาบิดเบือนมิติ พาเจ้ามาที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงฟ้าดินชดเชยความเสียดายในปีนั้น อะฮะ ที่จริง เจ้าก็ไม่ใช่คนที่สวรรค์เลือกอะไร เจ้าคือหลอหนิง กลับชาติมาเกิดชาติที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะเหตุนี้ เจ้าตอนอยู่ต่อหน้าองค์ชายคัง เจ้าถึงมีความรู้สึกเช่นหล่อหนิง ฮะ งั้นข้ายังสามารถกลับไปได้มะ แต่ตอนนี้มีโอกาสได้เจ้ากลับบ้าน และกลับบ้านในตอนนี้เจ้าจะกลับไหม เหตุใดไม่ลองหยุดดูทัศนียภาพรอบๆ คุ้มค่าที่เจ้าจะอยู่ต่อหรือเปล่า อาลาปากา ส่งมือให้ข้า หวงซู ยินดีที่เจ้ามาในโลกของข้า ลาก่อนนะสหายข้า ฮะ อาลาปากา หายไปแล้ว อาลาปากา ศีลธรรมภายในแห่งจักรพรรดิเหลือง เฮ้ อาลาปากา หวงชู อาลาปากา อย่ากลัวนะ เจ้ายังมีข้าอยู่ ฝ่าบาท องค์ชายบาดเจ็บหนัก องค์หญิงเองก็เสียพระทัยเรื่องของญาติผู้พี่เป็นอย่างมากเลย จนร้องไห้สลบไปด้วยเหตุเนี้ย องค์ชายจึงได้ส่งหนังสือส่งคืนทูลถวายพระบาทพะยะค่ะ ในเมื่อหนังสือศีลธรรมภายในแห่งจักรพรรดิเหลืองไม่มีประโยชน์อันใด เช่นนั้นข้าก็รับไว้แล้วกัน แต่ว่านะ แม้ว่าเขาจะมีความชอบ แต่โทษของการหลอกลวงจักรพรรดิก็ชดเชยเช่นนี้แล้วกัน ฝ่าบาทองค์ชายยังมีเรื่องขอความช่วยเหลือ ขอพระองค์ทรงประทานให้สมประสงค์ด้วยพะยะค่ะ อ๋อ คุกราชทัณฑ์ เกรก เอ๊ะ โมเฟิงองค์ชายให้ท่านมาช่วยข้าเหรอ ท่านไปได้แล้ว ข้ารู้อยู่แล้วว่าองค์ชายไม่ยอมให้ข้าตายหรอก องค์ชายช่วยได้แต่เพียงเท่านี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป องค์ชายกับเจ้าขาดความสัมพันธ์ใดๆกันอีกต่อไปท่านดูแลตัวเองด้วยนะ อ่าฮะ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ข้าเป็นภรรยาที่ตกแต่งอย่างถูกต้องนะ องค์ชายกล่าวว่าแต่งกับท่านเดิมทีก็ไม่ใช่ความปรารถนาขององค์ชายแต่ในแต่ไรองค์ชายก็ไม่เคยแตะต้องท่านท่านยังผุดพอง องค์ชายจะมอบหนังสือหย่าให้ท่านด้วยรูปลักษณ์ท่านแล้วจะที่พึ่งคงไม่ใช่เรื่องยาก บอกสีชวนคังนะข้าเกลียดเขา องค์ชายกล่าวว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเขาที่ผิดต่อท่านจะเกลียดจะแค้นก็ช่างท่านเถอะนะ ท่านพ่อ ประหาร ฉึก ท่านพ่อ สีชวนคัง ท่านทำข้าบ้านแตกขาดท่านจะไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสบายแน่ เปรี้ยง เปรี้ยง ตำหนักองค์รัชทายาท นี่คือความหวังสุดท้ายของข้า นางอยู่ในห้องไม่ออกมาเหรอ ขอรับแม่นางห่วงชูองค์หญิงชูพิงหลังกลับมาก็ยังไม่ออกจากห้ององค์ชายโปรดวางใจเถอะ ข้ารับทราบแล้วออกไปกันเถอะ เอ๊ะ องค์ชายทำไมท่านอยู่ที่นี่ล่ะ ข้า ก็ผ่านมาแถวนี้นะ ปังงั้นท่านก็เดินผ่านต่อไปเถอะบ๊ายบาย ฝึก ผู้หญิงคนนี้ช่างเอ๊ะ ท่านจะทำอะไรนะ ให้เจ้า ให้เจ้านะ ท่านทำเหรอ ข้าไม่ได้ทำอะไรน่าเบื่อนี้หรอกช่างไม้เป็นคนทำนะ ขอบคุณนะ เจ้าไปขอบคุณช่างไม้เถอะ เอ๊ะ <laughs> เออ หืม เออฝ่าบาทท่านอ่านหนังสือกลับด้านแล้ว เฮ้ย นางเป็นยังไงบ้าง ฝ่าบาทหมายถึง จะว่าไงล่ะ เอ๊ะ ท่านหญิงชูพิงก็ยังเหมือนเดิมเสวยอาหารแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียง จากนั้นก็อยู่ริมหน้าต่างนิ่งๆ <laughs> ให้ห้องครัวทำอาหารมากหน่อย ส่งไปให้นาง ขอรับ เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าไปเรียกไต้เท้ากูหยวน เจ้ากรมราชทัณฑ์มาด้วย ทำไมจู่ๆฝ่าบาทถึงมีรับสั่งหาเขา พระองค์คงไม่ลืมปีนั้นเขา ให้เจ้าไปเจ้าก็ไปสิ ก็ขอรับ คนอย่างกู้หยวน เมื่อก่อนองค์ชายคิดจะหลบหน้า แต่ว่าวันนี้ทำไมถึงรับสั่งหานะ หอหมื่นบุปผา ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ซีฉวนกลางวันนี้ลมอะไรพัดท่านมาข้าเนี่ยช่างประหลาดใจยิ่งนัก ผสมกับตื่นเต้นจริงๆ ข้ามีธุระให้เจ้าช่วยนะ <laughs> ข้าว่าแล้ว คนที่ไร้เยื่อใยลืมบุญคุณอย่างท่านน่ะ มาข้าต้องไม่มีเรื่องดีแน่ๆ ครั้งก่อน องค์ราชาญาติลอบทำร้ายท่านที่หุบเขา หากไม่ใช่ข้าส่งสารลับให้ท่าน ท่านคงหมดบุญไปนานแล้ว แต่ท่านจดหมายสักฉบับก็ไม่มีข้าได้แต่เศร้าหมองนองน้ำตาเนี่ย ตามตัวปกติข้ามีธุระให้เจ้าช่วยจริงๆ <laughs> ไม่มีทางหรอก